สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับ ในคลิปนี้นะทุกคนผมก็จะพาทุกท่านนะ มาปั้มไลค์ IG นะครับผม ผ่านบริการของเว็บ KMM นะครับผมซึ่งก็เป็นเว็บที่ผมใช้มาตลอดหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าเป็นเว็บที่มีการอัปเดตตลอดแล้วก็มีหน้าเว็บชัดเจนนะครับผมดังนั้นถ้าอยากจะได้ความน่าเชื่อถือความมั่นใจหรือโปรไฟล์ที่ดีนะครับผมเว็บนี้ตอบโจทย์เลยครับผม ปั๊มไลค์ IG Facebook หรือปั๊มวิวพวก YouTube ต่างๆได้หมดนะครับผม TikTok ก็มีนะมีอีกหลากหลายบริการมี VK ด้วยนะครับผมอาจจะเป็นพวก SEO หรืออะไรอย่างนี้ผมเห็นแวบๆอยู่นะแต่ก็ดีนะครับผมก็ลองมาใช้บริการดูนะครับผมบอกเลยว่าแจ่มมากครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมจะพูดถึงเนื้อหาของเราก็คือการปั้มไลค์ IG นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าผมจะปั้มไลค์แบบไหนยังไงนะครับผม ไปเลยครับ เอาเลยครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า Google Chrome นะครับเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคนบางคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูในคลิปผมเป็นมาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ดูตามแล้วก็ทำตามผมไปเรื่อยๆตามขั้นตอนเลยนะครับอันดับแรกเราเข้ามาที่ Google Chrome ก่อนนะครับผมเราจะไปทีละขั้นตอนเนาะ ไปแล้วครับผม search หาครับผมคำว่า KMM-TH นะครับผม หรือจะพิมพ์หา www. ก็ได้นะครับ kmm-th.com นะครับก็เจอเหมือนกันนะครับโอเคเราเจอหน้าเว็บแล้วครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับชื่อนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่าบริการเว็บไซต์ KMM เนี่ยจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มติดตามอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมพอเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าไม่ใช่หน้าตานี้ก็ไม่ใช่เว็บที่ผมบอกนะ เอาตามนี้นะครับผมโอเค ใครไม่มี ID password นะครับผมก็สมัครสมาชิกได้นะครับผมมีปุ่มอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคตรงนี้ผมจะทำการข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นการใส่ ID เนาะโอเค เอาเลยครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าตัวเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเข้ามาแล้วเรียบร้อยใส่ ID password เรียบร้อยนะครับผมพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาดูคลิปผมนะมาดูครั้งแรกนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่คือหน้าตาของมันจะบอกชื่อผู้ใช้บอกคงเหลือของเงินที่เหลือของเรานะครับผมโอเค ยอดเงินคงเหลือประมาณนี้โอเค <laughs> คราวนี้เลื่อนลงมาเลยครับท่านผู้ชมครับเลื่อนลงมาเลยครับผมแล้วก็จะเจอครับหมวดหมู่นะหมวดหมู่กับบริการเนี่ยตัวนี้สำคัญนะครับทุกคนเวลาเราเลือกบริการเนี่ยเป็นหมวดหมู่อะไรหมวดหมู่อะไรครับผมอย่างเช่นของ Facebook YouTube หรืออะไรเงี้ยแล้วคราวนี้มาเลือกบริการของ Facebook อีกทีหนึ่งข้างล่างเป็น choice ข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับผม พูดเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับ นะให้เราอ่านทุกอย่างให้ถี่ถ้วนนะทุกคนไม่ใช่ว่าสักแต่จะทำนะจะไปกดเล่นๆไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดซื้อไปแล้วคุณพลาดไปแล้วนี่มันจะมาโวยวายไม่ได้นะทุกคนเราต้องแบบซื้อต้องดูให้ดีด้วยนะครับผมว่าเขาระบุว่าอะไรนะครับผมมันจะมีบอกหมดเลยว่าเอ้ยอันนี้รับประกันอันนี้ไม่รับประกันอันนี้มันจะมียอดที่แบบลดลงมาได้อีกแบบว่ามันจะมีอันฟอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นยอดจริงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามอ่านให้ครบนะครับผมอ่านให้ครบนะเพื่อไม่ต้องมามีปัญหาอะไรต่อไปนะครับผมว่ามันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย โอเคนะครับผม คราวนี้อันดับแรกเราต้องทำตามเนื้อหาของเราเนาะก็คือ IG ทุกคนไปที่ IG ครับ หมวดหมู่ เข้ามาเลยครับหมวดหมู่ หา IG ครับ instagram นะครับผมนี่ครับผม instagram บริการแนะนำราคาถูกที่สุดรับประกัน30 วันครับตรงนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมปุ๊บเราติ๊กไปเลยครับเราติ๊กเสร็จปุ๊บมาเลือกบริการของ instagram นะครับผมInstagram นะ <laughs> ชอบเรียกเงี้ย instagram โอเคครับผมเขามาเลือกที่บริการเนาะบริการของเราก็คือปั๊มถูกใจครับ ปั๊มถูกใจตอนนี้มีบริการที่เพิ่มมาใหม่เนาะก็จะเป็นราคาถูกที่สุดในไทยนะยอดก็ไม่ลดด้วยละทำงานทันทีนะครับ8 บาทต่อ 1,000 ราคาถูกมากนะครับผม ไลค์ IG นะทุกคน โอเคเลยครับผมเอาปั้มไลค์ IG ครับผมปั้มไลค์ IG นี่ครับผมปั้มไลค์ IG เราต้องไปเอาลิงก์นะครับต่อไปต้องไปเอาลิงก์ IG นะครับ ลิงก์ IG นะครับผม แบบวิธีการทำลิงก์ IG ก็ง่ายๆครับทุกคนทำตามผมเลยนะ ปุ๊บผมเคยบอกไปหลายรูปแบบหลายคลิปละ จะเป็นคลิปที่ง่ายให้เราเข้าไปที่ IG ก่อนครับ โอ้ปุ๊บไปที่โปรไฟล์ของเราเลยมันจะเป็นหน้าโปรไฟล์ IG ทุกคนแล้วคราวนี้พอเราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เขาเสร็จแล้วนะให้เรากดไปที่รูปภาพนะครับผมหารูปภาพสักรูปหนึ่งที่เราจะทำการกดไลค์นะครับ ผมจะหาสักรูปกันแล้วกัน ผมเอาเป็นวิดีโอของผมแล้วกันเนาะ วิดีโอตัวนี้นะผมจะทำการกดไลค์วิดีโอตัวนี้นะครับจากไลค์นี่มันมีอยู่แค่10 12ประมาณนี้ใช่ไหม เราจะเพิ่มไลค์ของมันครับผมมันจะมีนี่ครับผม ให้เรากดไปที่ขีดไอ้จุด3จุดข้างบนตัวคลิปนะครับ นี่มันจะขึ้นคำว่าลิงก์ครับผม ให้เรากดคำว่าลิงก์นะครับ พอเรากดคำว่าลิงก์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้คัดลอกลิงก์เรียบร้อยเราก็เอาลิงก์นี้ไปใส่ครับไปวางไว้ที่ ในตัวเว็บนะครับนี่ วางลงไปเลยครับวางปุ๊บนะทุกคนพอเรากดวางลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็ จะล็อกไอ้ตัวนั้นเราจะเพิ่มไลค์นะครับผมเพิ่มไลค์คราวนี้ ก็ใส่ไปเลยครับเท่าไหร่ดี ผมจะเอาสัก500ไลค์ก็ได้ 500ไลค์เอ้ย 1,000 นะ 1,000 5,000 สิครับ 5,000 ไลค์ บริการ 40 บาทครับ โอ้ราคาดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นตัว 5,000 ไลค์นะทุกคน ตามนี้เลยกดซื้อไปเลยครับ บริการได้ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่51 บาทนะครับผม ก็เกือบ52ประมาณนี้ <laughs> อีกแค่10 สตางค์นะครับผมโอเค ก็นี่ครับผมระบบได้ทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ โหเข้ามาแป๊บเดียวคือได้เลยจริงๆครับผมดูดิ ดูตรงนี้สิครับ นี่ยังไงโอ้โหมาเป็นร้อยเลยวิเดียวเท่านั้นเองแค่วิเดียวโหขึ้นมาเป็น คือเอาจริงๆผมให้เวลาแค่ไม่ถึง30วิอะทุกคนผมกลับเข้ามาปุ๊บเมื่อกี้ออกจากเว็บมาใช่ไหมกลับมาปุ๊บเนี่ยก็คือแบบโอ้โหขึ้นเต็มเลยครับ100ครับตรงนี้ขึ้นมาเป็น100แล้วผมสั่งไป500นะทุกคนตอนนี้ขึ้นมา100แล้วเวลาแค่แป๊บเดียวจริงๆนะครับผม อีกไม่นานก็คือหมดก็คือครบแล้วนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวดูนะ มันไม่ใช่ภาพนี้ภาพนี้หล่อเกินไปโอ๊ยตายแล้ว <laughs> อ่ะมานี่ครับผม 5,000 นะครับแป๊บเดียวเสร็จเลยครับผม 5,000 ครับผมสุดยอดมากยอดมวกๆเลยนะครับผมเนี่ยครับผมตามนี้เลยนะ 5,000 ไลค์ครับผมคลิปนี้ 5,000 ไลค์ครับมาจากไหนไม่รู้ปั๊มเอา <laughs> เห็นไหมครับมันดูแบบเฮ้ยทำไมมีคน 5,000 ไลค์เราปั๊มวิวก็ได้นะทุกคน ปั๊มวิวก็ได้นะเนี่ยคลิปพวกเนี้ย โอเคเลยนะครับผมสำหรับเนี่ยก็เป็นการ ปั้มไลค์ IG ปั้มไลค์ instagram นะครับผมถ้าเกิดใครชอบที่จะเล่น instagram เป็นหลักก็แนะนำในการสร้างโปรไฟล์ที่ดีนะครับผมเราจะสร้างเครดิตของเราให้มันดูดีนะทุกคนเข้ามาดูเราแบบว่า มีความน่าเชื่อถือไงใช่ไหมก็เหมือนพูดทุกครั้งแหละครับผมก็คือมีความน่าเชื่อถือดูแล้วมีเครดิตที่ดีนะอะไรเงี้ยถ้าสั่งซื้อออนไลน์ก็ดูแล้วจะไม่โดนโกงอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่ความซื่อสัตย์ของเราด้วยนะครับที่เหลือแล้วก็การสร้างคอนเทนต์นะทุกคนทุกอย่างนะมันเกี่ยวกันหมดเลยนะครับผม ไม่ใช่แค่จะปั๊มอย่างเดียวนะบางคนบอกว่าทำไมพี่ปั๊มแล้วมันไม่ค่อยดีขึ้นเลย ปั๊มไม่ดีขึ้นนะมันมีวิธีของมันครับก็คือผมบอกเสมอว่าคุณปั๊มแล้วคุณภาพการทำคลิปหรือว่าทำรูปภาพออกมาสวยๆเนี่ย ก็จำเป็นเหมือนกันเราก็ต้องค่อยๆฝึกฝนไปด้วยบางทีเขาติดตามเราต่อเพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ย มันดูโอเคนะครับทุกคนมันดูโอเคมากทำคลิปออกมาโอเคมากก็ไม่ได้ขี้เหร่อย่างเงี้ยเขาก็ดูต่อไปนะครับดังนั้นก็เป็นการดึงลูกค้าไว้ด้วยนะครับผมก็การลงคลิปของเราทำทุกอย่างคอนเทนต์ลงบ่อยๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรทำคลิปอะไรออกมาหรือว่าใช้โปรแกรมตัวไหนเว็บตัวไหน หรือว่าอะไรนะครับก็สามารถดูต่อไปได้อีกนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผม